อีซีเนีย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุอุเดี๋ยวนะครับ เป็นไงวะ เดี๋ยวนะ
มี ambient อะไรหรือไหม
ไม่มี
โอ้ไลฟ์แล้วเหรอทำไม2,500เร็วจัง Hello everyone
หรือ
Hello สวัสดีครับสวัสดีครับ เช้าตรู่ที่แสนอบอุ่น <laughs> Hi 8,000 กว่าแล้วเดี๋ยวถึง10,000แล้วจะพูดภาษาจีนให้ฟัง
ทำไมพี่
สวัสดีครับเป็นไงกันบ้างทุกคน จริงๆผมแทบจะเป็นการไลฟ์กับค่ายครั้งที่สองใช่ไหม
อือหือ
ครั้งนั้นทุกครั้งก็คือจะมีไลฟ์มีผมแล้วก็ไปจอยเขาไม่ได้ start live ครั้งนี้ก็เอ้า
อืม เอามาแล้ ว
ทำไมแต่งหน้าเสร็จเร็วจังอะ
ยังรอ
ที่
อะไรนะ
นั่นกี่โมงแล้วบวกไป6 ชั่วโมงตอนนี้ที่นี่11 โมงพอดี
ที่นี่5 โมง
ที่นั่นก็ 5 โมงเย็น
ที่นี่5 โมง5 โมงเป็นไงบ้าง
สุ รถติดไหมคนเยอะไหมวันนี้
โปรมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเด็ก ก็ รถติดประมาณหนึ่งนะ เพราะว่า คิดว่าทุกคนมาให้กำลังใจแล้วก็คืออะไรพี่ไมค์ค้างเหรอ
พี่ก็กำลังจะบอกว่าเป็นไงโปรค้าง
อ๋อเหรอ
น่าจะสัญญาณมันนิดนิดหน่อยหน่อยเพราะว่า
นี่ วันนี้คือวันที่ จะเข้างานแล้วใช่ไหมใช่ปะ
yes ใช่ครับกำลังจะเข้าอีกประมาณ3 ชั่วโมง
นี่ yes
อ้าว bonjour bonjour
โอเค bonjour
ครับ
วันนี้แบบว่ารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกหนาวครับตอนนี้รู้สึกหนาวมาก
อ่ะแล้วอย่างอื่นแล้วอย่างอื่น
อ๋อรู้สึกอิ่มครับเพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จ รู้สึก ตอบดีๆแล้วรู้สึก
ปวดหัวแล้วนะ
มันไม่ตื่นเต้นว่ะแต่มันเป็นความรู้สึกเหมือน จะสนุก จะไป enjoy ไปดู
สนุก
โชว์มันรู้สึกเหมือนจะไปดูโชว์อ่ะเหมือนเรากำลังจะไปดูโชว์เหมือนเรากำลังจะไป มันไม่ตื่นเต้นอ่ะ
อืม
คาดหวังที่ตอบว่าตื่นเต้นใช่ไหม
ไม่ไม่ถามไม่ได้คาดหวังอะไรเลย คือแบบว่า คือโป จริงๆหนึ่งในความฝันคือโปอยากไปฝรั่งเศสนะคือโปรู้สึกว่าโปอยากจะไปกินครัวซอง แบบ original ที่นั่น แล้วก็แบบอยากไปเดินเล่น
กินมา
ดีดีไหมที่นั่น
ดีดีดี ดี
กลับไปครั้ง
จริงๆเป็นครั้งที่สามที่มาแต่ว่าทุกครั้งที่มาความรู้สึกไม่เหมือนเดิม ดีคนละแบบเพราะว่ารอบนี้มาเป็นรอบที่สามแต่เป็นครั้งที่สามที่มากับทีม
อ่า
Be On Cloud
เออ
แล้วก็มากับทาง Dior มาดูแฟชั่นโชว์มันก็จะมีความรู้สึกแบบ
อืม
ทุกอย่างมันไม่เหมือนทุกครั้งเลย แล้วมันก็จะมีความอยากสนุกอะ
อืม
เดี๋ยวรอไปดูนั่นนู่นนี่
แล้วเมื่อวานที่ไปดู Heritage ของ Dior เป็นไงบ้าง
ได้ไปดูเป็น museum ของเขา
เออ
ดีมาก
ดีไหมอยากไปมากเลย
ดีดีเพราะเราเป็นแนวเราสองคนเป็นแนวชอบ
เป็นไง
story อยู่แล้วถูกไหม
เออ
อะไรที่เป็น heritage story แล้วก็ความสวยๆงามๆซึ่งใน Dior Museum คือมันมีเยอะมากอ่ะ คือมันมีทั้ง story ของเขา มีทั้งตัว layout ที่เป็นเสื้อผ้าเก่าๆที่เขาทำหรือแม้กระทั่งเป็น คล้ายๆตัวที่เขาทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบ1:3อะครับ
อืม
เขาเรียกว่าแบบโชว์หรือพี่ไม่แน่ใจศัพท์ภาษาไทย แต่นั่นแหละมันคือตัว
อืม
display เขา ซึ่ง
อืม
ทุกชิ้นมันละเอียดหมด แล้วมันก็ คือมันสวยอะสวย คือเราเวลาเราเห็นในรูปมันสวยใช่ไหม แต่ว่าไอ้พวกงานศิลปะพวกนี้เวลาเรามาดู ใกล้ๆเนี่ยมัน ยิ่งสวย แล้วมันมี story ด้วย story ทั้ง
เออ
ฝั่งแบรนด์ทั้งแล้วก็ story ว่าเขาเอาไปให้ใครใส่อะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าโอ้ เพราะเวลาเรามาเที่ยว
ก็เหมือน เพราะว่าจริงๆมันมีตัวหนึ่งที่โปชอบที่พี่ถ่ายส่งมาให้เมื่อวานใน IG ว่าแบบสวยนะ
อ๋อเสื้อใช่ไหม
อย่าลืมติดไม้ติดมือ
เอออยา
อย่าลืมติดไม้ติดมือติดมาได้นะ
กได้อยู่
คือ
อยากได้อยู่
ใดๆก็ตามพี่มายอยู่ฝั่งนู้นฝากให้ทุกคนให้กำลังใจพี่มายด้วยเพราะว่าพี่มายจะไป
ครับ
ดูแฟชั่นโชว์ของ Dior แล้วก็ฝากทักทาย ใดๆคนใน BTS ด้วยแล้วก็ เดี๋ยวโปกำลังจะไปเข้าไปในงานแล้วเพราะว่าที่ไม่ได้ไปด้วยก็ว่า มางานพี่อ้ำ
อีกกี่นาที
เดี๋ยวจะฝากสวัสดีพี่อ้ำแทนพี่มายละ
ได้ กำลังจะบอกเลยฝากสวัสดีพี่อ้ำด้วย แล้วก็ นี่ครับ ฝากสวัสดีปีใหม่ทุกคน 新年快乐
ครับ
新เจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ <laughs> แล้วก็
ก็นั่นแหละเดี๋ยวขอส่งพลังก่อนไปขอให้ พลังความตั้งใจดีของพวกเราการแบบ การส่ง ความเจ๋งของคนไทยของชาติไทยไปที่ปารีส กับ Dior เนี่ยขอให้แบบทำให้เต็มที่นะแล้วก็ขอให้แบบ เฉิดฉายมากๆขอให้ เก็บเกี่ยว ความรู้สึกดีๆประสบการณ์กลับมาฝากกัน ไปก่อนละ
ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะเพิ่งไปขอเอาคำอวยพรก่อนนี่แหละกำลังจะอวยพร
ไม่อวยพรหน่อยเหรอ อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ใจร้อนจัง
ผมต้องการกำลังใจเหมือน
นี่กำลังบอกว่า ขอให้ enjoy ทุก moment เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวพี่ดูแฟชั่นโชว์ไปเผื่อ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาด้วยกัน
ได้ได้ได้
แล้วก็ที่สำคัญฝาก say hi พี่อ้ำแล้วก็ขอให้ที่ฝั่งนั้นมีความสุข happy มากๆพี่ก็ตื่นเต้นแทนนะเพราะพี่แอบดู วิดีโอ ซ้อมมีมังกรเงินมังกรทองด้วยแต่พูดเยอะไม่ได้เพราะว่าเป็นวิดีโอซ้อมเดี๋ยวเขารู้หมดสาย spoil รออยู่ที่ฝรั่งเศส ไม่เป็นไร enjoy show ที่นั่นครับมีความสุขมากๆแล้วก็คนที่ดูไลฟ์ทุกคนก็
ครับ
สวัสดีปีใหม่จีนแล้วก็มีความสุขมากๆในทุกๆวันครับเดี๋ยวเจอกัน
Enjoy Show เช่นกันครับ新年 Enjoy Show เช่นกัน新年快乐新节日新月ใช้
เอาส้มไปสักลูกไหม
ครับ บายครับ
สู้ๆเจอกันครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าวันนี้ผมไปงาน ก็ฝากเลยนะครับก็อย่าลืมลงรูปแล้วก็แท็กทั้งผมแล้วก็ทาง Dior เผื่อว่าลงไว้เป็นที่ระลึกเป็นความทรงจำดีๆแล้วก็ทาง Dior จะได้ เชิญเรามาอีกเรื่อยๆแล้วก็รอบหน้าอยากมากับโปมากก็ยังไงฝากด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว enjoy กันในโซเชียลอีกทีนึงครับบ๊ายบายครับ อยากไลฟ์ต่อเลยแต่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วไปก่อนนะบ๊ายบายครับ